โอ้ย
ระวังสะพานนะเว้ยมึง
นี่อลังการอย่างนี้วะ โอ้โห เรือลากเนี่ยหาดูยากเลยครับท่านผู้ชม นู่นน่ะไปอย่างนู่นเนี่ย อ้าวมาอีกแล้วมาอีกชุดแล้วเนี่ย โอ้ยวิ่งไม่ไหวแล้ว นี่เป็นเรือบรรทุกเอ่อสินค้า ของ โกดังเขาฮะเขาจะไปไหนก็ไม่รู้ แต่เพิ่งมาเห็นได้ภาพสวยๆเลย อืม
หันมาหันหน้ามา
โอ้
หันหน้ามางี้หันนี่หมุนอย่างนี้ หมุนกลับมานี่ หมุนกลับมานี่หมุนมางี้
เอ้า
หมุนผิดหมุนทางนู้นนี่หมุนทางนู้นมานี่ อ่า
เอ้ามาอีกลำแล้วเนี่ย
เดินขึ้นไปเลยเดินขึ้นไป
โอ้โห
เดินขึ้นไปนี่เดินไปนี่เดิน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 มาหาเลยนี่
โอ้โหอลังการมากเลยครับ
เดินขึ้นไปเดินขึ้นไป
ท่านดูอะ ไฟเต็มเลย
เดินจากนั้นมาเร็วเดินจากนั้นมาเดินจากนี้มาเดี๋ยวมึงเจอไอ้เจอไปเจอไอ้นี่ไงอ่ะเดินไปเดินเดินนั่นมานี่ เจอแก้ว
อ้าว ว่าไงมึง ไปไหนมาวะ กูมาดูเรืออยู่เนี่ย โอ้โห เซ็งเป็ดเลยกูเนี่ย เออ คุยกันหน่อยดิมีอะไรคุยกันหน่อยดิ เนี่ยกูมานั่งมองเรืออยู่แต่เช้าแล้วเนี่ยรอมึงอยู่เนี่ย เริ่มไปไหนมา ฮะ โอ้โห
ขึ้นไปเลย
ไอ้เวนเออเดี๋ยวคุยกันหน่อยคุยกันหน่อย
ขึ้นไปเลย เออเนี่ย